ค่ะ สวัสดีค่ะ ยนี่ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่นี่ชาติพันธุ์ไทยลาวเวียง ก็มีของที่จะนำเสนอเป็นของ พื้นบ้าน ไทยลาวเวียง คือจะแกงขี้เหล็ก แกงป่า แล้วก็นำเสนอเครื่องข้างเคียง ก่อนอื่นมะกรูดค่ะ แล้วก็ข่า แล้วก็ตะไคร้ กระชาย แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริก พริกชี้ฟ้า พอเราผสมเข้ากันแล้วก็จะเป็น รูปนี้ค่ะ ผสมเสร็จแล้ว เป็นยะนาง แล้วก็ขี้เหล็ก แล้วเราจะแกงใส่หอยก็ได้ ใส่ หมูก็ได้ เป็นหมูย่าง เครื่องที่ ขาดไม่ได้คือ ใบยะนาง หากไม่มีใบยะนางก็จะไม่เป็นแกงขี้เหล็กนะคะ แล้วก็มีใบกะเพรา แล้วก็มะแว้ง เป็นเครื่องข้างเคียงนะคะ ต่อไปมาดูขั้นตอน การทำแกงขี้เหล็ก ขั้นตอนแรกเราต้องใส่ยะนางก่อนนะคะ ตามด้วยพริกแกง พริกแกงนี้เราผสมเสร็จเรียบร้อยจากเครื่องนั้นแล้วนะ คนให้เข้ากันนะคะ พอให้พริกแกงแตก แล้วเราก็ค่อยใส่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี้เรา ต้ม ต้มแล้วให้เปื่อย เปื่อยแล้วเราเราค่อยเอามา ลงหม้อ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้แตกนะคะ แล้วก็จะใส่เขาเรียกปลาร้า ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ก็ใส่หมู ค่ะเทลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หอย
ต่อจากนั้นก็คน
ค่ะคนให้เข้ากัน พอเราใส่หมูเสร็จแล้วก็ใส่หอยคนสักพักหนึ่งแล้วเราก็ใส่มะแว้งลงไปนะคะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วเราก็ชิมรสดูว่าพอดีแล้วยัง ใส่น้ำปลาลงไปอีกหน่อย ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ยะนางมันจะทำให้จืด พอชิมรสเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบกะเพรานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็เป็นอันว่าจบแกงขี้เหล็ก นี่ก็เป็นแกงป่าขี้เหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ของไทยลาวเวียงค่ะ